หน้าท้องครับจากครั้งที่แล้ว มีความลดลงจะบอกว่าดีมากเลยครับ นี่ไม่หิวมา2 week แล้วนะชิลมาก นอนสบายๆ
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the base.
หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้เปปไทด์ลดหิวไปแล้ว จะบอกว่าดีมากเลยครับ นี่ไม่หิวมา2 week แล้วนะเนี่ยความอยากอาหารคือลดลงมากๆเลยก็ที่สำคัญเนี่ยเราทำ IF ควบคู่ไปด้วย ดูเรื่องอาหารการกินมากขึ้น ยังมีไปปาร์ตี้อยู่บ้าง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยควบคุมได้มากขึ้นมากๆนะฮะ หน้าท้องครับจากครั้งที่แล้วนะครับผมนี่มีความลดลง เพราะว่านี่ก็คือใช้สายวัดอยู่ตลอดเวลา ใส่เสื้อผ้าแล้วมั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะ one week 1 kilo
คนไข้น้ำหนักลดลงแบบมีสุขภาพดี โปรแกรมพวกนี้จะช่วยในการกระชับสัดส่วนคนไข้ด้วย แล้วก็ทำให้มีโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเข้าสู่โปรแกรมแบบจริงจังแล้วนะฮะ เรียกว่า WEX โปรแกรมนั่นเองนะครับผมเป็นโปรแกรมที่เขาบอกว่าเป็น signature เลยนะฮะของ Apex Slim เป็นโปรแกรมสลายไขมันแล้วก็กระชับผิวด้วยครับผม คุณหมอบอกว่าชิลมาก นอนสบายๆ แค่ชั่วโมงเดียวครับอยากจะรู้เหมือนกันว่า WEX โปรแกรมเนี่ยจะสลายไขมันขั้นเริ่มต้นได้ขนาดไหน ตามนิวหนวดมาเลยครับ
Y'all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different
และเพื่อประสิทธิภาพในการดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะฮะ นอกจาก WEX โปรแกรมที่เหมาะกับคนตัวใหญ่ๆ ไขมันหนาๆแบบนิวแล้วเนี่ยนะฮะ นิวยังเข้าโปรแกรม FITFIRM อีกด้วยครับ เป็นพลังความร้อน RF นะฮะ ที่เขาจะผสมผสานกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ ไปสลายไขมันชั้นตื้นนั่นเองครับผมที่สำคัญนะ ยังช่วยเรื่องของการย้วยต่างๆ อีกด้วย บอกเลยว่าปังแน่นอนครับอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยได้ดีมาก ๆ นะคะ ก็คือ IV Weight Loss นั่นเองครับผมเป็นการดริปวิตามินเข้าสู่ร่างกายนะครับ ปรับสมดุลร่างกายให้ดีขึ้น เหมาะมาก ๆ เลยนะฮะนิวบอกเลยสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมร่างกายนะตอนนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องการเผาผลาญนะครับ การเผาผลาญดีขึ้น ลดการสะสมไขมันหน้าท้องนะครับผมที่สำคัญเลยเป็นการฟื้นฟูดูแลตัวเองเราขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผอมไวไม่โทรมครับ Apex Slim Fit Firm Fresh ลดจริง ลดไว ไม่โทรมปลอดภัยได้สุขภาพดี
Brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let